มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาเลท วศิตาทำถึงมากแปลงร่างเป็นลิซ่าในลุค ROCKSTAR จัดหนักจัดเต็มเสมอไม่ว่าเป็นงานไหนๆสำหรับชาเลท วาศิตา แฮมิเนาที่ไม่ว่าเธอเองจะทำอะไรเธอมักจะเต็มที่เสมอนะคะ ล่าสุดนะคะชาเลทมาพร้อมกับคอนเทนต์ใหม่ล่าสุดกับการแต่งองค์ทรงเครื่อง cover เป็นลิซ่าในลุคของเพลง ROCKSTAR ค่ะ บอกเลยว่าจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็ inner แบบจัดเต็มจริงๆค่ะ ชาเลท วาศิตาทำถึงมากแปลงร่างเป็นลิซ่าในลุค ROCKSTAR ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ